ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรนะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ วังน้ำเขียวนะครับไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะครับผมอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเดี๋ยวให้ดูข้างบนก่อนนะครับผม ให้ดูรอบๆข้างบนก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครชมคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพงเพื่อนเกษตรด้วยนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนนะครับผม นี่ครับดูข้างบนก่อนนะครับ สวนองุ่นอันนี้คือค้างองุ่น ข้างล่างนี่เป็นองุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มี เขาเรียกไม่มี โรงเรือน ข้างบนนี่คือเปิดโล่งนะครับเปิดโล่งเลยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับว่า ข้างล่างนะคือองุ่นนะครับ องุ่นพันธุ์อะไรเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับโอ้โหนะครับดกมากๆเลยนะครับ นี่คือสายพันธุ์ Black Opal นะครับผม ตอนนี้เขากำลัง ติดดอกติดลูกนะครับกำลัง เขาเรียกว่าทำการขยาย ขนาดนะครับของลูกนะครับผมโอ้โหดูข้างล่างนะครับผม เยอะมากๆแล้วก็ดกมากๆนะครับผมเดี๋ยวให้ดูคางก่อนแล้วกันคางนี่เขาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เสานี่เป็นเสาปูน เสาปูนนะครับ เสาปูนแล้วก็ คานเหล็กนะครับแล้วก็ใช้ลวดนะครับผม ใช้ลวดนะครับก็ แล้วแต่องุ่นเขาจะเลื้อยไปเลื้อยมาเป็นร่มเงานะครับ เดี๋ยวมาดูดินนะครับดินนี่คือ ทำไมเขาปลูกแล้วมันได้สวยขนาดนี้และได้ดกขนาดนี้ครับมาดูดินข้างล่างครับ แข็งโป๊ก แข็งมากๆนะครับ ดินนี่แข็งเลยนะครับแต่ว่าปลูกได้นะครับนี่ ดูครับนี่แต่ไม่รู้ว่าต้นนี้กี่ปีแล้วนะครับไม่รู้นะครับ แต่ว่าโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับนี่ ดกมากๆครับ สายพันธุ์นี้ น่าปลูกนะครับทนแล้งแน่นอนนะครับ สายพันธุ์ Black Opal นะครับผม ก็คือผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเขาปลูกแล้วก็ทำได้ยังไงนะครับ นี่ครับ ก็คือลูกเล็กนะครับสามารถกินครั้งเดียวนี่ 3-4 ลูกได้เลยนะครับพันธุ์นี้นะครับโอ้โหดกมากๆครับผมไม่ต้องถามหาสายพันธุ์กับผมนะครับผมไม่มีนะครับ ต้องถามหาสายพันธุ์จากเจ้าของสวนนะครับ ไร่องุ่นนะครับเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะครับผมโอ้โหดูข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยเป็นองุ่นทั้งนั้นนะครับ นี่ครับพื้นที่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอ้โหดกมากๆนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วก็ กดหัวใจรัวๆมาให้บ่าวพงเพื่อนเกษตรหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ